ลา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 
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ให้ทายว่าเรามาถ่ายรายการอะไร ให้ทาย
รายการแคทเคฟ
ใช่เรามาถ่ายรายการแคทเคฟที่ อันนั้นบุกไปแล้วหรือเปล่ารายการนั้นบุกไปแล้วปะ
รายการคุยแต่ไม่ได้คบ
เก่งจริงๆเลยนะเรื่องที่คุยแต่ไม่ได้คบ
อย่าโปรโมทขอร้องไม่มีพื้นที่ให้คุณแล้ว วันนี้นะคะเรามาเดินงานไม่เดินเล่นที่ศรีปทุมค่ะ ใช่แล้วรายการนี้ยังอยู่นะคะ ก็ยังไม่หายไปไหนเนาะแล้วเราก็จะกลับมากันในทุกอาทิตย์นะคะ กับรายการนี้นะคะ
เดี๋ยวทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์เลยไม่ได้เหรอ
วันนี้ครับศรีปทุมเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าเพิ่งมาถึงแต่ว่าระหว่างที่ขับรถเข้ามาเนี่ยหนุ่มสาวหน้าตาดีมีสไตล์เยอะมากถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปลองเดินกันดูก่อนเลย
มาดูกันว่าเด็กศรีปทุมเนี่ยมันจะชอบฟังเพลงแบบไหนเพลงอะไรนะครับ และงานเขาจะดีไม่ดีไปเดินกันดีกว่าไป
ทำไมไม่มาพูดเอง ค่ะแล้วนี่เราก็ได้หนุ่มสาวหน้าตาดีมาแล้วนะคะ เป็น3คนอันนี้ แนะนำตัวเลยค่ะ3คนเลย
ค่ะ ชื่อบิวค่ะ
ชื่อปลายฟ้าค่ะ
ชื่อจัดค่ะ
ชื่อเหมือนกัน เห็นป่าวว่าคนชื่อปายมันจะหน้าตาดี
ไม่น้องเขาหน้าตาดีกว่า
ก็ได้อันนี้ทั้ง3คนเรียนคณะอะไรกันคะ
เรียน
ธุรกิจการบิน
ใช่ค่ะ เรียนธุรกิจการบิน
ธุรกิจการบินเป็นเจ้าแม่การบิน
บินเลย
มีสายการบินในฝันไหมคะที่อยากทำงาน
ก็มีประมาณนั้นหรือ
เอมิเรตค่ะ
เอมิเรต
อ๋อไปไกลเนาะ
ไปไกล
ไม่คิดไม่มีแบบการบินไทยอยู่ในความฝันเลยเหรอ
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนดีกว่านะคะ
พักไว้ก่อน ตอนนี้ต้องพักไว้ก่อน
ไม่อยากเป็นแอร์ไม่ได้อยากเป็นคนทอดปาท่องโก๋
เราเข้าเรื่องดีกว่าคือรายการเรานะคะเดินงานไม่เดินเล่นเนี่ยเราจะถาม playlist ของ สาวๆว่าช่วงนี้สาวๆฟังเพลงอะไรมีเพลงโปรดในใจไหมเพลงที่ชอบฟังหนึ่งเพลงค่ะ
โอเคค่ะ
ขโมยหน่อยอ่ะบิวก่อนเลย
ตอนนี้ติดเพลงมัธยมของ Polycat ใช่เพลงใหม่ล่าสุด ก็สายนี้สายอินดี้หน่อย
เป็นสายโลเซอร์เหรอ
ที่สุดที่สุด
แฟนไม่ใช่เหรอ
ตัดออกอันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออก
เป็นเพลงถ้าเขาจะรัก
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
ยืนเฉยๆเขารัก
ยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะรักเมาเป็นหมาเขาก็รัก อ่ะ
ช่วงนี้จะเป็นเพลงของ Tilly Birds เป็นอยู่ได้ได้อยู่ค่ะ
แล้วจะทำไม ไม่ต้องมีใคร
ชอบเพลงนี้เหมือนกัน
ใช่
ก็ขอบคุณนะคะยังไงเดี๋ยว แจกวาร์ปได้ไหมไอจง IG Facebook
ได้
สะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
แจกเลยจ้ะ
ของบิวนะคะบิวบีเวอร์ค่ะ BEWBEVER ค่ะ
โอเค
อันนี้ปลายฟ้าลามิดาค่ะ PAIFAH แล้วก็ RMD ค่ะ
ค่ะ Jasmine Ahmad นะคะ แล้วก็เป็น JASMMINE ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น IG สาวๆไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป หาคนต่อไปกันเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วนี่เราก็ได้หนุ่มสุดหล่อมาอีกหนึ่งคนนะคะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อพอดครับ
ชื่อพอสพอสเฉยๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เรียนคณะอะไรคะ
ดิจิตอลมีเดียครับ
หน้าคุ้นๆนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ
อ้าวเรารู้จักกันไหมคะ
รู้จักครับ
มีแฟนยังคะ
มีแล้วครับ
อีควายตอแหล เดี๋ยวถามหน่อยว่าเพลงโปรดมึงช่วงนี้มึงชอบฟังเพลงอะไร
ชอบฟังเซเว่นเน็ต คำตอบ
โอ้ แต่ฉันยังคงรอ เมื่อใจของฉันนั้น
คลิปเมื่อกี้
เมื่อกี้เลย
ถ้าไงก็ให้มึงแจกวาร์ปได้ไหมแฟนมันจะว่าไหม
โอเค
เอาเป็น IG หรือ Facebook ก็ได้
IG PAUSECHEY
มีเจ้าของนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบเพลงเดียวกันชอบวงเดียวกันก็ทักไปคุยกันได้
ครับ
เผื่อแบบว่าผู้ชายแบบอยากได้เพื่อน
อยากเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุ้นหน้าเคยแบบอยากมีเรื่องเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็ทักมาใหม่ได้ดิวใหม่ได้เดี๋ยวขึ้น IG มาให้ตรงนี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะนี่เราก็ได้หนุ่มแว่นมาอีกหนึ่งคนนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ
น้องนิวเรียนคณะอะไรคะ
เรียนคณะการบินครับ ธุรกิจการบินครับ
อยู่ปีอะไรละ
ปี 3ครับ
เรียนการบินเพราะว่าอะไรอะอยากเป็น
อยากทำงานเกี่ยวกับบริการ
ชอบงานบริการ
ปายก็ชอบบริการ
โพสเอ่ย อะไรนะ
ปายก็ชอบบริการเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงว่าชอบบริการคนอื่นเงี้ยเหรอ
ชอบให้คนอื่นมาบริการ
อ่ะนิวพี่ขอรบกวนเราช่วงนี้เราชอบฟังเพลงอะไรเอ่ย
ชอบฟังเพลงครับ
พี่ขอมาหนึ่งเพลงเป็นเพลงที่เรา ไม่ว่าเราจะชอบฟังตอนเศร้า หรือตอนมีความสุขก็ต้องเพลงนี้อะไรเงี้ย
เอาเพลงข้างกันก็ได้ครับของ Three Man Down
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคย
ทำไมถึงชอบเพลงนี้
มันแบบเหมือนความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับตรงกับความรู้สึก
มีแฟนหรือยังคะถามได้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะถ้างั้นถ้ายังไม่มีแสดงว่าแจกวาร์ปได้ พี่ขอ IG หรือ Facebook เราได้ไหมคะ
ได้
โอเค แจกเลยสะกดเลย
IG อะ NEWNEOZA ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น IG น้องนิวให้ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็ได้หนุ่มหล่อสาวสวยมาอีก หนึ่งท่านแล้วนะคะแนะนำตัวเลยค่ะ
อ๋อครับผมชื่อมิวนะครับผมเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อรถเมย์นะคะ อยู่การท่องเที่ยวและการบริการค่ะ สาขาการบินค่ะ
อยู่ปีอะไรกันแล้วคะ
อ๋อผมปี2แล้วครับ
พี่ปี3ค่ะ
ช่วงนี้มีเพลงโปรดหรือว่ามีเพลง playlist ในใจไหมคะ สักหนึ่งเพลงขอขโมยหน่อย
อ๋อช่วงนี้กำลังอินเพลง Text Me ครับของDream Perfect Regime ครับผม
Baby 문자를 줘 baby 생각이 날 때 시간 내서 갈게.
ว้าว
ชอบเพลงรอค่ะ
ของใครเอ่ย
จำไม่ได้
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้
โอเคเดี๋ยวเราไปหาเองก็ได้ ถ้ายังไงสะดวกแจกวาร์ปตัวเองไหมคะ เป็น IG หรือ Facebook ก็ได้เผื่อแบบว่าให้คนที่เขาฟังเพลงแนวเดียวกัน
อ่า ได้ครับผม
หาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
IG ครับ IG Million ครับ ML 4ตัวแล้วก็ ON ครับ
ค่ะ IG นะคะ ชื่อรถเมย์ค่ะ RRODMAYYY ค่ะ
โอเค
Y Y 3ตัวค่ะ
โอเค Y สามตัวนะคะ ถ้าสี่ไม่ใช่นะ ถ้าสี่เป็นอีกรถเมล์หนึ่งเป็นบขสอันนั้นอะโอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเราขึ้น IG ของสองคนนี้ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับค่ะเราได้สาวสุดเท่มาอีกหนึ่งคนนะคะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ
แบมแบมเรียนคณะอะไรล่ะคะ
เรียนอยู่วิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการค่ะ
อ๋อเยอะเนาะวันนี้ได้คณะนี้เยอะมากแล้วปีอะไรแล้วคะแบม
ปี2ค่ะ
แบมคะ รบกวนขอ playlist ของแบมหรือว่าเพลงที่ชอบฟังตอนนี้ได้ไหมคะหนึ่งเพลง
ค่ะที่ชอบก็จะเป็นของวง Bring Me The Horizon นะคะ ชื่อเพลงว่า Wonderful Life ค่ะ
แบมสะดวกแจกวาร์ปได้ไหมคะเป็น IG เผื่อแบบว่าคนที่ฟังเพลงแนวเดียวกันทักไปคุยแล้วแบบพากันไปฟังเพลงเวลามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะโอ้ชื่อ IG ยาวมากเลยค่ะ
ได้พูดมาเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปให้ด้านล่าง
ชื่อว่า Everyone Hate Me and I Hate Myself ค่ะ
นี่ชื่อเท่มาก
พิมพ์ไปเลย
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้
ค่ะ
ยังไงก็รบกวนแค่นี้ขอบคุณมากค่ะค่ะแล้วเราก็เจอรูปงามอีกหนึ่งท่านนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อธนพงษ์เสริมศักดิ์วรกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับเรียนการบินนะครับผม
ก๊อฟ ปีอะไรแล้วคะน้องก๊อฟ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเองทำไมเด็กปีหนึ่งเหมือนปีนี้มันกรุบจังวะ รู้สึกเสียใจที่แบบเกิดก่อนมากๆอ่ะโอเคน้องก๊อฟน้องก๊อฟมีเพลงโปรดในดวงใจไหมคะที่แบบว่าไม่ว่าจะเศร้าหรือจะสุขก็ยังฟังได้หรือว่าเอาเพลงที่ชอบฟังตอนนี้ก็ได้พี่ขอขโมยหน่อยหนึ่งเพลง
เพลงความรักของบอดี้สแลมครับ
อ๋อความรักของบอดี้สแลม
เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรมันยังคงรักมากเท่านั้น
ชอบมานานหรือยังคะเพลงนี้
ตั้งแต่สมัยเรียนประถมครับ
ก็ไม่นานนะเราเพิ่งปีหนึ่งอะเราเกิดทันด้วยเหรอ
ประถม
ประถม
ทัน
ประถม
ก็ประมาณเมื่อ6 ปีที่แล้วนี่
ใช่ครับ
น้องก๊อฟเป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนภาคใต้ครับ จังหวัดตรัง
เดี๋ยวอ๋อเป็นคนตรัง
ครับ
ชอบจังเลยคนใต้อะ
คุณก็เหลือคนใต้ด้วยดิเรา
อ่ะ แล้วก็ฝากวาร์ปเลยค่ะน้องก๊อฟเป็น IG
IG ครับ
แจกได้ไหมสะดวกหรือเปล่า
เจกได้แต่จำไม่ได้ครับ
เราขึ้นมาให้ตรงนี้
แต่พี่ขึ้นไปให้เดี๋ยวหลังไมค์
ได้ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงทักไปอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมเพราะว่า
อืม
หนุ่มสาวรายการพี่มันแซ่บอยู่อะ
ได้ครับได้ครับผม
ได้แน่นะ โอเคถ้าเกิดมีขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะเราเจอสาวน่ารักอีกหนึ่งคนแล้วนะคะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อปุ๊กค่ะ
ปุ๊กปุ๊กคำเดียวเลยปุ๊กลุกปุ๊กปิ๊กไหม
ค่ะ ค่ะ ปุ๊กอย่างเดียวค่ะ
โอเคน้องปุ๊กน้องปุ๊กเรียนคณะอะไรคะปีอะไรแล้วเอ่ย
คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ปี2
น้องปุ๊กคะพี่ขอรบกวนขโมย playlist ของน้องปุ๊กหนึ่งเพลงได้ไหมเป็นเพลงที่ชอบฟังหรือว่าเป็นเพลงที่ชอบฟังตอนนี้ก็ได้หรือว่าเป็นเพลงโปรดตลอดกาลเลยก็ได้
อ๋อ ก็น่าจะเป็นเรือใบค่ะ
เรือใบของใครคะ
ขอไม่รู้ว่าชอบฟังเฉยๆเพราะว่า
มันร้องประมาณไหน
ให้เธอนั้นได้เจอกับสิ่งที่เธอใฝ่ฝัน
ไม่รู้มันไม่ร้องไม่ถูกอ่ะ
เรือใบแน่ใจว่าเรือใบไม่ใช่เรือยอชต์เรือหางยาวไม่มี
เรือใบ
เอามาเดี๋ยวไปขึ้นไปดูไป
ฝั่งโน้นเอาละไว้ไทยแลนด์สู้กับสปปต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างสั้นเรือไทยแลนด์อยู่ฝั่งร่องน้ำแดง
ปุ๊กเปิดวาร์ปได้ไหมคะสะดวกไหม
ได้ค่ะ
เป็น IG ดีกว่าเนาะอ่ะ
ค่ะ MMY Pink ค่ะ
เอมี่มาทำไมคนนี้กระทัดรัดจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาอีกหนึ่งหนุ่มแล้วนะคะเป็นหนุ่มตาน้ำข้าวนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเจมี่นะครับเจมี่แบรนด์ครับ
เจมมี่แบรนด์ เรียนคณะอะไรคะเจมี่
วิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการครับ
ปีอะไรล่ะคะ
ปีหนึ่งครับ
ว้าวปีหนึ่งเองทุกคนกำลังกรุบกรุบถ้างั้นเจมี่คะไปขอขโมย playlist ของเจมี่สักหนึ่งเพลงได้ไหมคะเพลงที่ชอบฟังหรือว่าเพลงที่แบบชอบตลอดกาลเลยก็ได้
ถ้าเป็นชอบตลาดการผมจะชอบPerfect ของ Ed Sheeran ครับ
We are still kids, but we're so in love, fighting again.
ขอถามได้ไหมคะเจมี่ว่าเราเป็นลูกครึ่งอะไร
เป็นลูก
หรือว่าไม่ได้ครึ่งเต็มเลย
เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษครับ
นี่ครึ่งแล้วเหรอ
ครับลูกครึ่งครับ
ดีจังเลยเนาะ
แทบไม่มีไทยเลย
ถ้างั้น ไม่ไทยเลยมองนี่มองอยู่คือยังไม่เจอไทยเลย <laughs> ถ้างั้นเจมี่คะแจกวาร์ปตัวเองได้ไหมเป็น IG
IG นะครับจะเป็น jamie.bland.94 ครับ
โอเคค่ะถ้าใครฟังเพลงเดียวกับเจมมี่นะคะก็ไปตาม IG น้องได้ด้านล่างนะคะสาวๆทักไปได้ไหมแบบเอ้ยฟังเพลงเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับผมสามารถ
สะดวกใช่ไหมคะ
สะดวกครับ
โอเคพี่จะทักไปเอง <laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะเราเจอหนุ่มหล่อสาวสวยอีกแล้วค่ะมอนี้นะคะไม่ต้องเดินไปไหนไกลเลยขยับนิดก็เจอขยับนิดก็เจอแนะนำตัวเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอะตอมนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อโมจินะครับ
โมจิ โมจิโมจินี่นุ่มไหมคะ
อะไร
ก็นิ่มอยู่นิ่มอยู่
ถ้าหมายถึงแก้มันนิ่มนะครับ
พี่ไม่เชื่อ
สู้มือ
พี่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ครับ
เดี๋ยวย้ายที่ไหมเดี๋ยวย้าย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะว่ามาโมจิกับ
อะตอม
อะตอมโอเคเรียนคณะอะไรกันบ้างคะ
ตอมเรียนสาขาธุรกิจการบินค่ะวิทยาลัยท่องเที่ยวและบริการ
วันนี้การบินเยอะนะวันนี้การบินเยอะ
ผมเรียนคณะเดียวกับตอมแต่ว่าสาขาเรือครับ
อ๋อเรือ เราอยากนั่งเรือจังเลย โอเค พี่รบกวนขอ playlist ของทั้งสองคนได้ไหมคะ เป็นเพลงที่ชอบตลอดเลยก็ได้ หรือว่าเพลงที่ชอบฟังตอนนี้ก็ได้ค่ะ ขอแค่คนละหนึ่งเพลง
ลืมไปก่อนครับ
ลืมไปก่อนของใครคะ
ของพี่อุ๋ยไปได้เบส
ลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อน ทำเหมือน
อกหักเหรอช่วงเนี้ย
เปล่าครับแค่เนื้อเพลงมันตรง
อ๋อตรงทุกคำอะตอมอะคะ
ตอมชอบลงใจค่ะของโบกี้ไลออน
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
โอ๊ย
ใช่ชอบมาก
ปวดท้องอยู่ข้าว
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยว โอเค ถ้ายังไงสองคนสะดวกแจกวาร์ปไหมคะเป็น IG
ได้ค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะตอม
เป็นIG นะคะ ชื่อพัชสิตาค่ะ patchsita.at ค่ะ
ยาวอยู่เหมือนกันนะ
แต่ขึ้นให้ กว่า
ของผมโมจิจุดซินครับ MOJI จุดแล้วก็ SIN ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้น IG ทั้งสองคนไปให้ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนนะ
กลับ
กลับ จบแล้วเหรอ
จบแล้วทำไม
ยังไม่ถ่ายปิดเลยอะ
ก็ถ่ายไปตรงนี้ไง
เอาปิดตอนเดินกลับเลยเหรอ
แล้วทำไมเนี่ยเดินไปด้วยกัน พอกล้องเข้ามุกออก เอ วงการมายา
อ่ะปิดสักหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะวันนี้นะคะ ก็ศรีปทุมก็ดีนะ แบบด้วยความมองมันกระทันรัดอะเดินไปทางไหนก็เจอคนเจอไปทางไหนก็เจอคนแล้วก็งานดีด้วยไงมันไม่ใช่แค่ว่าหน้าตาดีอะไรเงี้ยสไตล์เขาก็ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงที่เขาฟังบางคนนี่เราก็ว้าวเลยนะ อ๋อเพลงดีเหรอดิ
เพลงดีเพลงว้าวคือว้าวเพลงดี
ไม่รู้จักใครวะเขาฟังเพลงอะไรวะช้าพี่บอ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะม.ศรีปทุม กูดค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่มไหนติดตาม ชอบเพลงไหนเหมือนกันก็เลยอย่าลืมเม้นไว้ด้านล่างด้วยนะ
มึงลองแกล้งสะดุด
ให้กูลองแกล้งอะไรนะ
สะดุด
ก็เขารู้หมดแล้วว่าเนี่ยแกล้งทำไม
เนี่ยมึงบอกว่าเออ
เอานี่น้องคนนี้ก็เปิดวาร์ปไปแล้วนี่
คนดูเขารู้
เฮ้ยอย่างงี้เขาก็รู้ดิว่าเรารู้จักกัน
พูดอันเนี้ยแบบ
กดไลค์
ไอ้เนี้ยแบบอยู่
อ่ะให้เลยพูดแทนเพราะพี่ก็ไม่ได้พูด
อยากพูดว่า
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ช่องวูวิดาก็ขอลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืม
กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกดกระดิ่งกิ๊ง
ดูเยอะจริง มันดูเยอะจริง ไปบ๊ายบายค่ะ
ฝากเพลงคุยเดี๋ยวไปได้ครบนะครับ